สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็นำเรื่องราวนะอีกหนึ่งเรื่องนะคะมาเสนอถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ เรื่องคำแทนชื่อนี้คือสรรพนามนะ หลังจากที่เราเรียนคำนามจบไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำหรับสัปดาห์นี้ห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก็จะนำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ หากว่าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะเด็กๆเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าจุดประสงค์นำสู่ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นี้มีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์ก็คือ ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ นี่คือจุดประสงค์สู่ตัวชี้วัดนะคะ ต่อไป แผนผังสาระการเรียนรู้ มีอะไรบ้างคำสรรพนามนะหน่วยใหญ่ก็คือคำสรรพนามนะคะ เราก็จะแตกออกไปเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 สรรพนามบุรุษที่ 2 และสรรพนามบุรุษที่ 3 นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเฟรมต่อไป สำหรับสาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญก็คือคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามมี 3 ชนิดนะคะ 1. คำสรรพนามแทนผู้พูด 2. คำสรรพนามแทนผู้ฟัง และคำสรรพนามแทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะ นี่คือสาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ เรามาดูบทอ่านนำสังเกตคำเพื่อศึกษากันนะคะ เด็กๆ ศึกษาเรื่องอะไรคะ ศึกษาเรื่องคำสรรพนามนั่นเองนะจ๊ะ ในบทอ่านนำเนี้ยคุณครูก็ได้นำคำสรรพนามมาให้เด็กๆได้รู้จักด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันและสังเกตคำพร้อมกันนะคะ ชื่อว่าใช้ถูกวิธีเป็นศรีแก่ผู้พูด หนู ฉัน ผม เธอ เขา เราใต้เท้า ข้าพระพุทธเจ้าและอาตมา พระองค์ท่าน คุณ กัน หรือเจ้าข้า ใช้ในการสนทนามาช้านาน คำเหล่านี้แทนคำนามยามเรียกชื่อ ภาษาสื่อบอกฐานะตามกล่าวขาน ควรเลือกใช้ให้เพราะเหมาะแก่การ ทั้งบุคคลสถานที่จะดีเลยนะคะ นี่คือ คำสรรพนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำสรรพนามอะไรบ้างนะคะ มาสังเกตคำกันนะคำว่าหนู ฉัน ผม เรา ข้าพระพุทธเจ้า อาตมา กัน ข้า คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามนะคะ สรรพนามแทนผู้ พูดนะคะ ต่อไป สังเกตคำต่อไปนะคะคำว่าคุณ เธอ ใต้เท้า เจ้า คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามแทนผู้ฟังเห็นไหมลูก คุณ เธอ ใต้เท้า เจ้านะ แทนผู้ฟังนะคะ ต่อไป คำว่าเขา ท่าน พระองค์ คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามแทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักความหมายของคำสรรพนามกันนะคะคำสรรพนามคืออะไร สรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม มีหลายชนิด คำสรรพนามที่เรานิยมใช้กันทั่วไป เช่นคำบุรุษสรรพนามนั่นเองนะคะ คำบุรุษสรรพนามเนาะ นี่คือความหมายของคำสรรพนามนะคะ เด็กๆคะ มาดูบทร้อยกรองที่คุณครูนำมาให้ลูกๆได้ดูกันนะคะอ่านบทร้อยกรองคือนำคำสรรพนาม บทร้อยกรองนี้มีคำสรรพนามอยู่นะสำหรับคำสรรพนามเหล่านี้ใช้แทนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คำตอบพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาฝึกอ่านด้วยนะลูกนะอ่านพร้อมกัน ฉันผมข้าพเจ้า เรานิยมใช้แทนชื่อ คุณเธอท่านนั้นหรือใช้เป็นสื่อแทนผู้ฟัง เรามันท่านพระองค์ เรียกเจาะจงผู้อยู่หลัง การใช้ต้องระวังให้สมดังสรรพนาม เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ เรามาวิเคราะห์คำถามคำตอบกันดีกว่านะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ฉันผมข้าพเจ้าใช้แทนชื่ออะไรคะ ฉันผมข้าพเจ้าใช้แทนชื่ออะไร เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะ ใช้แทน ชื่อผู้พูดเห็นไหมคะ คุณครูไม่พูด ชื่อของครู แต่ครูบอกว่าฉันอยาก ไปเที่ยวใช่ไหมคะเขาเรียกว่าแทนผู้พูดนะคะ เป็นสรรพนามแทนผู้พูด ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปกันนะ ข้อต่อไปถามว่า คุณเธอท่านใช้แทนชื่ออะไร คุณเธอท่านใช้แทนชื่ออะไร ชื่ออะไรนะชื่อผู้ฟังเห็นไหมคะ คุณครูไม่เรียกชื่อสมมติคุณครูเรียกเอานุกยืนขึ้นครูบอกว่าเอาเธอยืนขึ้นคุณยืนขึ้น นี่เขาเรียกว่าแทนชื่อผู้ฟังนะคะต่อไปนะต่อไป เขามันท่านพระองค์เรียกเจาะจงผู้อยู่เบื้องหลังคำว่าผู้อยู่เบื้องหลังในนี้หมายถึงอะไร ผู้อยู่เบื้องหลังไม่ได้อยู่ข้างหน้าแสดงว่าอยู่เบื้องหลังของเรานะเราไม่เห็นคนนี้นะบุคคลเหล่านี้เราไม่เห็นนะเขาเรียกว่า ผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ เห็นไหมคะสมมติคุณครูบอกว่า พวกเธอถามคุณพ่อไปไหน เธอบอกว่าอ๋อท่านไปทำงานเห็นไหมคะตอนนี้ท่านอยู่ที่ทำงานแล้วนะเขาเรียกว่า ผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะนี่คือตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้ลูกนะต่อไป ถามว่าดังนั้นเขามันท่านพระองค์ใช้แทนอะไรล่ะ เขามันท่านพระองค์ใช้แทนอะไรใช้แทนอะไรคะ แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะครูถามว่าสมมติครูบอกว่า วันนี้สมภพไปไหนเธอบอกว่า เขาไม่สบายเขาไม่สบายเขาไม่มาโรงเรียนเห็นไหมคะคำว่าเขาแทนผู้ที่เรากล่าวถึงก็คือสมภพเมื่อที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะ เห็นไหมคะลูกพอจะเข้าใจได้ใช่ไหมคะโอเคต่อไปนะ คำทั้งหมดเหล่านี้เราเรียกว่าอะไรคะคำทั้งหมดเลยเราเรียกว่าคำสรรพนามนั่นเองนะ คำสรรพนามนั่นเองนะคุณครูคิดว่าบทร้อยกรองนี้คงให้ความสำคัญและมีประโยชน์กับลูกบ้างนะข้อต่อไปนะลูกนะ เราใช้คำสรรพนามแทนคำอะไร เราใช้คำสรรพนามแทนคำอะไรเอ่ยเรามาดูนะแทนคำนามนะคะคำนามนั่นเองเนาะแทนคำนามแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะลูกนะต่อไป เอาล่ะ คุณครูสรุปให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะมี3ชนิดก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังและคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงนะ3อย่างนี้เราเรียกว่าบุรุษสรรพนามนะคะบุรุษสรรพนามนะต่อไปเห็นไหมคะบุรุษสรรพนาม ทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกว่า คำสรรพนามที่เป็นบุรุษสรรพนามนั่นเองนะคะเรามาดูเฟรมต่อไปกันนะต่อไป ทีนี้เรามาทำความรู้จักคำบุรุษสรรพนามกันนะคำบุรุษสรรพนามมีลักษณะอย่างไรนะคำบุรุษสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามในการสนทนากันนะ มี3ชนิดก็คือคำสรรพนามบุรุษที่1สรรพนามบุรุษที่1คืออะไร สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนผู้พูดหรือผู้เขียนนะเช่นฉันผมดิฉันเราข้าพเจ้าอาตมาเห็นไหมคะอาตมานี้ใช้กับพระสงฆ์นะพระสงฆ์เวลาจะพูดเนี่ยแทนว่าอาตมานะลูกนะ ต่อไป สรรพนามบุรุษที่2นะใช้แทนผู้ฟังผู้ฟังหรือผู้อ่านผู้ฟังนี้ยังจะอยู่ตรงหน้าเรานะมีคำว่าท่านเธอใต้เท้าคุณนายนะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง มีใครบ้างคะกล่าวถึงคำว่ามันเขาท่านพระองค์นะคะเราเรียกว่าสรรพนามบุรุษสรรพนามนะลูกนะ ต่อไปนะต่อไป ตัวอย่างการใช้คำบุรุษสรรพนาม นะคะ การใช้คำบุรุษสรรพนามในการสนทนาสนทนาก็คือการพูดคุยกันนั่นเองนะลูกมาดูนะคุณครูจะแบ่งไว้3ตารางด้วยกัน3ช่องนะ ช่องแรกเป็นผู้พูดผู้พูดเหมือนคุณครูตอนนี้คุณครูเป็นผู้พูดนะคะเราเรียกว่าบุรุษที่1นะช่องที่2ผู้ฟังผู้ฟังนี่จะอยู่ตรงหน้าเรานะลูกไม่ได้หายไปไหนเลยเขาเรียกว่าบุรุษที่2และช่องที่3คือผู้ที่กล่าวถึงผู้ที่กล่าวถึงเนี่ยบุรุษที่3จะไม่อยู่ตรงหน้าเรานะผู้ที่กล่าวถึงเนี่ยเขาไม่รู้อยู่ตรงไหนเราไม่รู้แต่เรากล่าวถึงเขานะลูกนะเขาเรียกว่าบุรุษที่3นะผู้พูดใช้คำอะไรบ้างนะข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้กับพระมหากษัตริย์นะลูกนะ กระผมดิฉันก็ใช้กับบุคคลธรรมดานะผมดิฉันแล้วก็ฉันเรานะลูกนะอันนี้คือ ผู้พูดนะลูกนะเรามาดูช่องที่2ผู้ฟัง ข้าพระพุทธเจ้าผู้ฟังก็คือใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะ ผู้ที่กล่าวถึงคือพระองค์นี่คือใช้กับพระมหากษัตริย์หมดเลยนะลูกนะ ต่อไปมาดูแถวที่2กระผมดิฉันเราใช้กับใครบ้างคำนี้ใช้กับพระคุณเจ้านะคะลูกพระคุณเจ้านะคะแล้วก็ท่านเรากล่าวถึงท่านนะท่านตอนนี้ท่านไม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะต่อไปผมดิฉัน ผมดิฉันแทนผู้พูดนะคะพูดกับใครคะอ้าวคุณพูดกับคุณพูดกับท่านนะคะและก็สรรพนามบุรุษที่3ก็คือท่านอีกเหมือนกันนะต่อไปฉันเราใช้กับเธออะไรไหม เธอไปเที่ยวกับฉันไหมเธอไปเที่ยวกับฉันไหมเห็นไหมคะเราชวนเพื่อนๆนะต่อไป แล้วก็บุรุษที่3ก็คือเขาพวกเขานะคะอันนี้ก็คือทั้ง3บุรุษสรรพนามนะคะเราเรียกว่าบุรุษสรรพนามในการสนทนานะคะเขาบอกว่าการใช้คำบุรุษสรรพนามควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลเวลาและสถานที่นะคะเหมาะสมกับบุคคลผู้ใหญ่ เพื่อนหรือ พระมหากษัตริย์หรือว่าพระสงฆ์นะคะเขาบอกว่าใช้ให้เหมาะสมนะลูกนะไม่ใช่เราใช้ไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะลูกนะข้อต่อไปนะ คุณครูนำเรื่องสั้นๆมาให้ลูกได้วิเคราะห์กันนะเรามาดูว่าข้อความเนี้ยและเรามาวิเคราะห์กันว่าให้ ประโยชน์ในเรื่องของอะไร เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะลูกนะ ฉันเห็นพ่อมดแดงกับแม่มดแดงกำลังหาอาหารอยู่ริมน้ำเพื่อจะเอาไปให้ลูกของมันที่อยู่ในรังมันได้พลัดตกลงไปบนใบไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำบังเอิญมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเห็นเขาเก็บใบไม้ที่มีมดเกาะอยู่ ขึ้นจากน้ำทันทีเพื่อช่วยเหลือพวกมันให้พ้นจากน้ำนะคะนี่คือเรื่องสั้นนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะอ้าวคำถามบอกว่าคำไหนบ้างที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คำไหนบ้างคะที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คำไหนบ้างที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะลูกนะไม่มีสถานที่เฉลยนะคะเรามาวิเคราะห์กันว่ามีคำอะไรบ้าง มาแล้วพ่อมดแดงแม่มดแดงเห็นไหมลูกเป็นสัตว์ลูกใบไม้อาหารสิ่งของน้ำแล้วก็ผู้ชายเป็นคนเห็นไหมลูกนี่คือเราต้องมาวิเคราะห์คำด้วยนะลูกนะว่าเราได้รับความรู้อะไรนะมาดูข้อต่อไปนะข้อต่อไปถามว่าที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของเราเรียกว่าอะไร ที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของเราเรียกว่าอะไร คำนามนะคะคำนามเนาะต่อไปนะลูกนะต่อไป คำไหนบ้างที่ใช้แทนบุคคล สังเกตดูที่คำไหนบ้างในเรื่องสั้นเนี่ยใช้แทนบุคคล มาดูกันนะคำตอบนะคะ ฉันเขา ฉันก็คือฉันแล้วก็เขาก็คือผู้ชายนั่นเองนะคะต่อไปนะลูกนะ คำไหนบ้างที่ใช้แทนสัตว์ คำไหนบ้างคะในเรื่องนี้ในเรื่องสั้นเนี่ย เฉลยนะเฉลย มันแล้วก็พวกมันนะลูกนะ ต่อไปข้อต่อไปนะ คำที่ใช้แทนบุคคลสัตว์ในการพูดสนทนาเป็นคำนามเราเรียกว่า อะไรคะ เราเรียกว่า คำสรรพนามนะคำที่ใช้แทนบุคคลสัตว์ในการพูดสนทนาเราเรียกว่าคำสรรพนามนั่นเองนะนี่คือคำตอบอีกหนึ่งข้อนะคะ เมื่อเราได้รับความรู้จากเรื่องสั้นแล้วคุณครูก็ยังนำประโยคมาให้ลูกๆได้ค้นหาคำสรรพนามกัน ดูว่าลูกๆเนี่ยจะเข้าใจและตอบถูกต้องหรือไม่นะตรงใจกับของคุณครูหรือเปล่านะเรามาดูประโยคแรกกันนะคะคุณถ่ายรูปให้ผมตอนไปเที่ยวทะเล ลูกมาดูคำสรรพนามลองดูหาคำสรรพนามในประโยคนี้ หาเจอไหมคะถ้าเจอแล้วลองคิดไว้ในใจนะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคำสรรพนามคือ มาแล้วคำว่าคุณและก็ผมเห็นไหมแทนผู้พูดแล้วก็แทนตัวเราเองนะลูกนะข้อต่อไปถามว่า เขานิยมใช้โทรศัพท์กัน ข้อนี้คำสรรพนามคืออะไรนะเขานิยมใช้โทรศัพท์กัน เฉลยนะ เขาเห็นไหมลูกเขาก็คือแทนผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับเรานะเขาเรียกผู้ฟังนะคะหรือว่าคนที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะต่อไปนะลูกนะ กระเป๋าใบนี้ฉันซื้อให้เธอ คำสรรพนามคืออะไรคะดูกระเป๋าใบนี้ฉันซื้อให้เธอประโยคนี้คำสรรพนามก็คือ คือฉันและก็เธอนะคะเห็นไหมลูกแทนผู้พูดกับแทนผู้ฟังเนาะต่อไป พวกเขามาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล พวกเขามาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลคำสรรพนามคืออะไรนะ มาดูคำตอบกันนะ พวกเขา ผมเห็นไหมคะพวกเขา มาเยี่ยมผมผมก็คือผู้พูดนั่นเองนะต่อไป ข้อต่อไปนะลูก สุนัขของเธอมันชอบเห่าไล่คน สุนัขของเธอมันชอบเห่าไล่คนสรรพนามคืออะไรข้อนี้คือคำว่าเธอแล้วก็มันเห็นไหมคะ พูดถึงสัตว์ก็คือมันนะเธอก็คือคนที่เราพูดด้วยนั่นเองนะต่อไป พวกเราดีใจมากที่คุณปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้ คำสรรพนามคืออะไรคะพวกเราดีใจมากที่คุณปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้สรรพนามคือ พวกเราแล้วก็คุณเห็นไหมคะ นี่คือคำสรรพนามแทนผู้ พูดแล้วก็ พวกเราก็คือ ผู้พูดแล้วก็คุณนะคะผู้ฟังนะต่อไปลูกต่อไป คุณครูท่านไม่พอใจที่เราไม่ตั้งใจเรียนคำสรรพนามคืออะไรคะข้อนี้คุณครูท่านไม่พอใจที่เราไม่ตั้งใจเรียนนะคำสรรพนามคือ ท่านแล้วก็เราตอนนี้เราพูดถึงท่านในที่นี้คือคุณครูนะตอนนี้คุณครูไม่ได้อยู่กับเรานะ เราก็บอกว่าท่านไม่พอใจนะที่เราไม่ตั้งใจเรียนนะ นี่คือคำสรรพนามนะลูกนะข้อต่อไป ข้อต่อไป ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดร้องเพลง Music Award ดูนะยาวหน่อยนะลูกนะข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดร้องเพลง Music Award คำสรรพนามคืออะไรบ้างในข้อนี้นะ คือข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็คือแทนผู้พูดเขาผู้ฟังนะคะนี่คือคำสรรพนามในประโยคนี้นะข้อต่อไปข้อต่อไปมีอีกไหม อาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลยอาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลยคำสรรพนามคือคำว่า อาตมาแล้วก็พวกมันเห็นไหมคะ นี่คือแทนผู้ พูด พวกมัน พวกมันก็คือแทน ผู้ฟังหรือว่าผู้ที่กล่าวถึงนั่นเองนะลูกนะพวกมันตอนนี้ไม่รู้พวกมันไปอยู่ตรงไหนแล้วนะต่อไปต่อไป หนูรักและเคารพคุณลุงท่านนี้มาก คำสรรพนามคืออะไรคะหนูรักและเคารพคุณลุงท่านนี้มากคำสรรพนามคือ คือหนูก็คือแทนผู้พูดท่านคุณลุงท่านเห็นไหมท่านเนี้ยตอนเนี้ยท่านเนี้ยท่านอาจจะไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ เขาเรียกว่าผู้แทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะข้อต่อไป อ้าวหมดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ได้รับความรู้ในเรื่องของคำสรรพนามที่เป็นบุรุษสรรพนามนะคะคุณครูได้ นำเสนอเรื่องบุรุษสรรพนามที่1บุรุษสรรพนามที่2และบุรุษสรรพนามที่3นะเราทบทวนนิดหนึ่งว่าบุรุษสรรพนามที่1คือแทนผู้พูดนะคะและบุรุษสรรพนามที่2แทนผู้ฟังและบุรุษสรรพนามที่3แทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะเมื่อเราเรียนจบใน EP แต่ละ EP คุณครูก็มีแบบฝึกหัดทบทวนนะคะว่าเราได้รับความรู้อย่างไรเราสามารถทำแบบฝึกหัดทบทวนได้ไหมถ้าเราทำได้และเข้าใจแสดงว่าเราเข้าใจเนื้อหาที่คุณครูได้ถ่ายทอดให้ เด็กๆได้รับความรู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆอย่าลืมนะคะลูกเมื่อเรียนจบปุ๊บเราต้องทำแบบฝึกหัดทบทวนนะวันนี้คุณครูก็ให้การบ้านไปหน้า55 56 57นะคะ3หน้าด้วยกันนะ แล้วอย่าลืมนะลูกนะ ทำเสร็จแล้วเด็กๆค่อยไปเล่นนะลูกนะ คุณครูก็คิดว่าวันนี้นะคุณครูก็ถ่ายทอด เรื่องราวของคำสรรพนามไปหนึ่ง คลิปแล้วนะคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเด็กๆก็ต้องมาติดตามคุณครูอีกในห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูในครั้งนี้นะคะที่คอยดูแลบุตรหลานนะสำหรับวันนี้ครูพี่เจี๊ยบก็ขอบ๊ายบายค่ะ